ทำไปพร้อมๆกันเพราะว่านี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ยที่กางใช้ ในที่สุดแดดก็ออกสักทีแล้วทุกคนดูความแดดเพิ่งมานะ รีวิวตัวเต็นท์พับนะสามคูณสามเมตรนะจะมาดูซิว่ากางใช้งานจริงเนี่ยมันลำบากไหมมันกางง่ายจริงหรือเปล่านะ แกะกล่องออกมาทุกคนตัวนี้มันจะเป็นผ้าใบเนาะผ้าใบใช่ปะแล้วก็นี่โครงเหล็กนะตัดตรงนี้ดู เฟรมไม่พอเพราะว่ามันใหญ่มาก มา ดูใกล้ๆกัน เรากางก่อนตอนแรกเรากางแบบไม่ต้องกางสุดนะแล้วก็คุมผ้าใบนะ ค่อยๆเลื่อนเลื่อนผ้าใบมาให้มันแบบ ให้มันแบบเต็มพอดีนะ ผ้าใบการตัดเย็บของเขานะเดี๋ยวแอดมินจะพามาดูงานใกล้ๆนี่เห็นไหมเออ
มันตั้งฉากวันนี้
อ่าทำทีละมุม นี่คือการติดตั้งครั้งแรกใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราแบบ ใช่เราก็แค่กางพับกางพับนะนี่คือการแบบวิธีการใส่ผ้าใบเฉยๆนะ ตรงเนี้ย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะทะลุเลยนะเขามีแบบผ้าใบ แบบหนาๆส่วนของที่มันจะโดนเหล็กอ่ะ อ่าใช่มันย่อก็ต้องดึงดึงดึงลงมาโอเคเลยนะ สามคูณสามเมตร ข้างบนข้างบนจะแบบสูงสูงขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ตัวล็อกนะเดี๋ยวให้ดูงานข้างในอ่ะมันจะมีคล้ายๆตีนตุ๊กแกอ่ะเพื่อดึงไว้อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็มีตัวล็อก แล้วก็ข้างๆนี่จะมีเป็นเชือกมัดนะทุกคน มันมีหลายสีเต็นท์สามคูณสามเมตรนะทุกคนอันนี้คือระดับเตี้ยที่สุดมันจะปรับระดับตรงนี้นะมันจะมีหมดสี่ระดับอันนี้คือเตี้ยนะมันจะสูงได้อีกเยอะเลย